ชีวามาอีกแล้ว จับดีๆจับดีๆ เอ้ย อืม ว่าสไลเดอร์ลงมา เข้าด้านหลังมาแล้ว เข้าตัวหนอนมาแล้ว เอาพี่วาพี่วามุดมาแล้วพี่วามุดมาแล้ว ได้เอ๊ พี่วา เออว่ามุกดามาแล้วอ้วนอ้วนอ้วนหนอนอ้วนหนอนอ้วนมาแล้ว ชีวาขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชีวาอยู่ไหนคะตอนนี้
อเมซอนคำเขื่อนแก้วค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน คำเขื่อนแก้วนะครับนะเดี๋ยวชีวาจะพาไปดูนะครับคาเฟ่อเมซอนที่คำเขื่อนแก้วนะจังหวัดยโสธรนะครับไปไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ปตท.คำเขื่อนแก้วนะครับ แวะพักแป๊บหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวกินกาแฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศที่คาเฟ่อเมซอนปตท.คำเขื่อนแก้วกันครับบรรยากาศดีมากอย่างนี้เลยนะครับนะ มีเครื่องเล่นของเล่นต่างๆให้เด็กๆได้เพลิดเพลินนะครับรอผู้ปกครองนะไม่น่าเบื่อเลยครับ เครื่องเล่นของเล่นเยอะมากนะครับนะบรรยากาศดีมากเดี๋ยวพ่อนายจะพาไปชมครับผมดูสวยมากเลยชีวา
แล้วก็มีเอฟเฟกต์ควัน
มีเอฟเฟกต์ควันด้วย ชีวาบรรยากาศดีมากเลยดูนู่น
เอาผู้ชมคะ คะ มี สนามเด็กเล่นด้วยค่ะ
สนามให้เด็กเล่นด้วย ดูดูนู่น
น้ำตก
สวยเนาะ ชีวามีชั้นสองด้วยนะ นี่
ตามน้องชีวามาเลย
ตามน้องชีวามานี่ ชีวา ชีวากับมุกดาค่ะนู่นชีวาอยู่นู่น โหนมาละ ชีวามาละ จับดีๆจับแน่นๆ เอ้ยจับแน่นๆจับแน่นๆ จับแน่นๆมุกดาเล่นชิงช้าเหรอคะ
แม่ช้าอยู่ก็
น้องเล่นชิงช้าอยู่ค่ะ ชีวามาละโอ้ชีวามาละโอ้ จับแน่นๆจับแน่นๆโอ้ เด้งดึงเด้งดึง เออโยกโยกโยก มุกดาบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายไม่กล้าปล่อยมือ พี่วามาอีกแล้ว จับดีๆจับดีๆ เอ้ย
เล็กมากเลย
พี่ว่าตรงนู้นเขามีที่ให้ปีนด้วยเนี่ย <laughs> ปั๊มน้ำมัน เป็นปั๊มน้ำมันที่สนุกที่สุดเลยตั้งแต่เคยเข้าปั๊มน้ำมันใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ใช่
โอเค
ท่านผู้ชมค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะ
บรรยากาศดีมากเลยเนาะพี่ว่า
ใช่
เหมือนเราอยู่อะไรนะใต้ใต้น้ำตกเหรอ
ใช่
บรรยากาศนั่งจิบกาแฟกินชาเขียว ปั๊มน้ำมันปตท.คำเขื่อนแก้วนะครับนะ
เป็นปั๊มนะ
ดู ว่าสไลเดอร์ลงมา ลูกๆเพลิดเพลินมากตอนที่ คุณพ่อคุณแม่ กินกาแฟใช่ไหมชีวา น้องมุกดาสไลเดอร์อีก มุกดามุกดา เข้าตัวหนอนมาหน่อยลูก เอาพี่วาพี่วามุดมาแล้วพี่วามุดมาแล้ว จ้าเอ๋ พี่วา เออว่ามุกดามาแล้วอ้วนอ้วนอ้วนหนอนอ้วนหนอนอ้วนมาแล้ว
น้ำไม่ได้เขาจับ อืมเดี๋ยวเขาไปสวนน้ำถ้าสวนน้ำเขาเล่นได้นี่ไม่ใช่สวนน้ำ
เอาพักกินข้าวกันค่ะ
ชีวากินข้าวกับอะไรครับวันนี้
ข้าวมันไก่ค่ะ
ชีวากินข้าวมันไก่นะคะ
นะ
กินเลยลูก
เลยข้าว
พ่อนายข้าวขาหมูครับ
เลยข้าว
ไม่ชวนพี่เขานะมาเร็ว
อ่ะน้องชีวาฝากหน่อยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้น้องเชียร์ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนว่าเราทำคลิปออกมาใหม่แล้วนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ